สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Another Sessions Session เล่าเรื่อง ในวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อนและน่าจับตามองที่สุดในเอเชีย นั่นคือประเทศญี่ปุ่นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ สถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่การชะลอตัวตามวัฏจักรเศรษฐกิจปกติเท่านั้น แต่เป็นการปะทะกันของแรงกดดัน สาม ประการที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน และมันส่งผลกระทบถึงเราทุกคนในฐานะส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลก แรงกดดันแรกคือ ภาวะเศรษฐกิจหดตัวที่มาพร้อมกับเงินเฟ้อ หรือที่เราเรียกว่า stagflationary pressure แรงกดดันที่ สอง คือ การเปลี่ยนแปลงผู้นำทางการเมืองครั้งประวัติศาสตร์ ที่นำมาซึ่งนโยบายการคลังแบบขยายตัวสุดขั้ว และแรงกดดันที่ สาม คือ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการค้าโลกที่บีบบังคับให้ญี่ปุ่นต้องเลือกข้างระหว่างสหรัฐและจีนอย่างชัดเจน ข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น ยืนยันว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นได้เข้าสู่ภาวะหดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยอัตราการหดตัว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถือเป็นการหดตัวครั้งแรกในรอบ หก ไตรมาส และเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนว่าการฟื้นตัวหลังยุคโควิดของญี่ปุ่นนั้นกำลังสิ้นสุดลงแล้ว ท่ามกลางความเปราะบางทางเศรษฐกิจนี้เอง ญี่ปุ่นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งประวัติศาสตร์ ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เมื่อนางซานาเอะ ทาคาอิจิ ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศ การขึ้นสู่อำนาจของเธอได้นำมาซึ่งลัทธิเศรษฐกิจใหม่ ที่ถูกเรียกขานว่า ทาคาอิจิโนมิกส์หรือทาคาอิจิโนมิกส์ ทาคาอิจิโนมิกส์เน้นการใช้จ่ายภาครัฐขนาดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซา และยังมุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือ Economic Security ผ่านการกีดกันทางการค้าและการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับจีนอย่างชัดเจน แต่แน่นอนว่านโยบายเหล่านี้กำลังถูกทดสอบอย่างหนักจากตลาดการเงินโลก โดยเฉพาะตลาดพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่น หรือ เจ จี บี ที่อัตราผลตอบแทนกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนความกังวลอย่างหนักต่อวินัยทางการคลังของประเทศ ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปที่ความขัดแย้งของนโยบาย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเศรษฐกิจญี่ปุ่นถึงได้หดตัว เรามาดูการวิเคราะห์ Real GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศที่แท้จริง ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ ตัวเลขอยู่ที่การหดตัว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า และเมื่อปรับเป็นอัตราการหดตัวต่อปีจะอยู่ที่ หนึ่งจุด จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้สร้างความผิดหวังให้กับนักวิเคราะห์ที่คาดหวังว่าอุปสงค์ในประเทศจะสามารถพยุงเศรษฐกิจไว้ได้ หากเราพิจารณาองค์ประกอบหลักของ GDP จะพบจุดอ่อนสำคัญสองส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจทรุดตัวลง ส่วนแรกคือ การบริโภคภาคเอกชน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนกว่าครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจญี่ปุ่น ตัวเลขแทบจะไม่ขยายตัวเลย อยู่ที่บวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์สาเหตุหลักมาจากภาวะเงินเฟ้อที่กัดกร่อนรายได้ที่แท้จริงของประชาชน แม้ว่าจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างในนาม แต่เมื่อหักลบกับอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูง ระดับรายได้ที่แท้จริงกลับลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สอง และเป็นตัวฉุดหนักที่สุดคือ ภาคการส่งออกหรือ Exports ซึ่งหดตัวลงอย่างรุนแรงถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า การหดตัวของการส่งออกนี้ เป็นผลกระทบโดยตรงจากการกีดกันทางการค้า ภายใต้ข้อตกลงการค้าใหม่กับสหรัฐที่เริ่มมีผลในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า สินค้าญี่ปุ่นส่วนใหญ่ถูกเรียกเก็บภาษีพื้นฐานที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาตรการนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมยานยนต์และเครื่องจักรกล ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของการส่งออกญี่ปุ่น นอกจากนี้การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน และการควบคุมการส่งสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังจีน ก็ยิ่งซ้ำเติมให้ยอดคำสั่งซื้อจากต่างประเทศลดลงอย่างต่อเนื่อง ถ้าดูที่ภาคการผลิตโดยเฉพาะ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิต หรือ Manufacturing พี เอ็ม ไอ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ระดับ สี่สิบแปดจุดแปด ซึ่งต่ำกว่าระดับ ห้าสิบจุดศูนย์ ติดต่อกันเป็นเดือนที่ ห้า ตัวเลขนี้บ่งชี้ว่าภาคการผลิตของญี่ปุ่น ยังคงอยู่ในภาวะถดถอยอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ในภาคการผลิตมีความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจน หรือเป็นที่มาของคำว่า two track economy ครับ ในขณะที่บริษัทขนาดใหญ่ในกลุ่มยานยนต์ พยายามรักษาส่วนแบ่งตลาดในสหรัฐ ด้วยการยอมลดราคาขายส่ง เพื่อชดเชยภาษีนำเข้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งทำให้กำไรของบริษัทใหญ่ลดลง แต่ผู้ผลิตชิ้นส่วนขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี กลับเผชิญกับต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้นอย่างหนัก จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงทำให้ต้องลดกำลังการผลิต โชคดีว่าภาคบริการหรือ Services พี เอ็ม ไอ ยังคงขยายตัวได้ดี และได้รับแรงหนุนจากการท่องเที่ยวขาอินที่แข็งแกร่ง ซึ่งส่วนนี้เองที่ช่วยพยุงไม่ให้เศรษฐกิจโดยรวมทรุดตัวลงไปรุนแรงกว่านี้ แต่ประเด็นที่สร้างความกังวลที่สุดในระดับครัวเรือนตอนนี้คือพลวัตเงินเฟ้อที่ฝังตัวลึกในโครงสร้างเศรษฐกิจ ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า อัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ปรากฏการณ์ชั่วคราวอีกต่อไป ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน หรือ Core CPI ซึ่งไม่รวมราคาอาหารสด ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์และที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือดัชนี Core Core CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดที่ธนาคารกลางญี่ปุ่น ให้ความสำคัญที่สุดในการดูแนวโน้มเงินเฟ้อที่แท้จริง ได้ปรับตัวขึ้นแตะระดับ สามจุ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยขับเคลื่อนเงินเฟ้อหลักในเดือนตุลาคมหนีไม่พ้น สอง ส่วนใหญ่ ๆ ส่วนแรกคือ ค่าไฟฟ้าและแก๊ส เนื่องจากมาตรการอุดหนุนค่าสาธารณูปโภคของรัฐบาลได้สิ้นสุดลงทำให้ค่าไฟฟ้าพุ่งขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์และเป็นปัจจัยหลักที่ดันเงินเฟ้อทั่วไปให้สูงขึ้น สอง คือหมวดอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่ไม่รวมอาหารสด ปรับตัวสูงขึ้นถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์สะท้อนต้นทุนการนำเข้าวัตถุดิบที่สูงขึ้น จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่า และต้นทุนค่าแรงในกระบวนการผลิตอาหาร แต่ปรากฏการณ์ที่สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมรุนแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า คือสิ่งที่ถูกเรียกว่าวิกฤตราคาข้าวหรือ The Great Rice Crisis ราคาข้าวสารในตลาดญี่ปุ่น พุ่งสูงขึ้นถึง สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบรายปีในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นการปรับขึ้นที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า สี่สิบ ปี และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ตัวเลขการบริโภคภาคเอกชน ในไตรมาสที่ สาม แทบไม่กระดิกเลย วิกฤตนี้เกิดจากหลายปัจจัยที่มาบรรจบกัน ปัจจัยแรกคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผลผลิตข้าวในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากคลื่นความร้อนทำให้เมล็ดข้าวมีคุณภาพต่ำลง และปริมาณผลผลิตต่อไร่ลดลง ปัจจัยที่ สอง คืออุปสงค์จากการท่องเที่ยว การไหลบ่าของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่คาดว่าจะสูงถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านคนในปี สองพันยี่สิบห้า ได้เพิ่มปริมาณการบริโภคข้าวในภาคบริการอาหารอย่างมหาศาล เมนูยอดนิยมอย่างซูชิและข้าวปั้นที่นักท่องเที่ยวบริโภค เป็นตัวเร่งให้อุปสงค์ข้าวภายในประเทศตึงตัวยิ่งขึ้น และปัจจัยที่ สาม คือ การผิดพลาดเชิงนโยบาย รัฐบาลมีความหล่าล้าในการระบายข้าวจากคลังสำรองเชิงยุทธศาสตร์ เนื่องจากกังวลว่าจะกระทบต่อราคาข้าวของชาวนาในช่วงก่อนการเลือกตั้ง การหล่าล้านี้จึงนำไปสู่การกักตุนสินค้าของผู้ค้าส่งและครัวเรือน ผลกระทบของวิกฤตราคาข้าวมีลักษณะเป็นภาษีถดถอย หรือ regressive tax ที่กระทบต่อผู้มีรายได้น้อยและผู้รับบำนาญอย่างหนัก เนื่องจากข้าวเป็นสินค้าจำเป็นที่ไม่มีสินค้าทดแทนที่สมบูรณ์ การที่ราคาข้าวสูงขึ้นจึงบีบบังคับให้ครัวเรือน ต้องตัดลดงบประมาณการใช้จ่ายในส่วนอื่น ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การบริโภคภาคเอกชน ในไตรมาสที่ สาม ชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากปัญหาภายในแล้ว ค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงไปแตะระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเงินเฟ้อที่สำคัญ หรือที่เราเรียกว่า imported inflation ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคาซึโอะ อุเอดะ ได้ยอมรับว่าพฤติกรรมการตั้งราคาของบริษัทญี่ปุ่นเปลี่ยนไป มีการส่งผ่านต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากค่าเงินไปยังผู้บริโภค เร็วขึ้นและถี่ขึ้นกว่าในอดีต ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่สำคัญมากสำหรับเศรษฐกิจที่เคยอยู่ในภาวะเงินฝืดมานาน สรุปสำหรับ part one นี้ เราเห็นภาพความเปราะบางของญี่ปุ่นอย่างชัดเจน เศรษฐกิจกำลังหดตัว แต่ราคาสินค้าจำเป็นกลับพุ่งสูงขึ้น และมีผู้นำทางการเมืองคนใหม่ที่มาพร้อมกับนโยบายการคลังแบบขยายตัวขนาดใหญ่ คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ รัฐบาลทาคาอิจิจะสามารถใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเทเงินได้นานแค่ไหน ในขณะที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นถูกบีบจากทั้งตลาดและเงินเฟ้อ ให้ต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดการอ่อนค่าของเงินเยน ความขัดแย้งของนโยบายมหภาค ระหว่างรัฐบาล และธนาคารกลางญี่ปุ่น จะนำไปสู่ผลลัพธ์อย่างไร เราจะเจาะลึกใน part สองต่อไปครับ ครับเราจบ part one ไว้ที่จุดปะทะสำคัญระหว่างการเมืองและเศรษฐกิจมหภาค นั่นคือนโยบายทาคาอิจิโนมิกส์ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้น ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะขัดแย้งกับทิศทางของธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ บี โอ เจ การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนางซานาเอะ ทาคาอิจิในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมิใช่เพียงเพราะเธอเป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศเท่านั้น แต่เพราะเธอเข้ามาพร้อมกับชุดความคิดทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนมาก ซึ่งเราเรียกมันว่าทาคาอิจิโนมิกส์ นโยบายนี้เป็นการหันหลังให้กับความระมัดระวังทางการคลังแบบเก่าอย่างสิ้นเชิง โดยมีเสาหลักสองประการที่สำคัญมากคือ หนึ่ง. การใช้จ่ายภาครัฐขนาดใหญ่ หรือ Big Fiscal Spending เพื่ออัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจที่ซบเซา และยังมุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือ Economic Security ผ่านการกีดกันทางการค้าและการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับจีนอย่างชัดเจน แต่แน่นอนว่านโยบายเหล่านี้กำลังถูกทดสอบอย่างหนักจากตลาดการเงินโลก โดยเฉพาะตลาดพันธบัตรรัฐบาล
ญี่ปุ่นยังต้องเผชิญกับคลื่นลมจากภายนอกที่รุนแรง นั่นคือผลกระทบจากสงครามการค้าและการกีดกันทางเทคโนโลยี ภาคการส่งออกของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ได้หดตัวลงอย่างรุนแรงถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบรายไตรมาสในไตรมาส สาม สาเหตุหลักๆ มาจากข้อตกลงทางการค้าใหม่ ที่สหรัฐเริ่มใช้ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีการเรียกเก็บภาษีพื้นฐาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากสินค้าญี่ปุ่นส่วนใหญ่ มาตรการนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมยานยนต์และเครื่องจักรกล บริษัทขนาดใหญ่อาจพอทนได้ พวกเขาอาจยอมลดกำไรเพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาดในสหรัฐ โดยยอมแบกรับภาระภาษีนำเข้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเองก่อน แต่สำหรับผู้ผลิตชิ้นส่วนขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากลดกำลังการผลิตลง เพราะนอกจากจะเจอภาษีแล้ว ยังต้องแบกรับต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าอีกด้วยทำให้สถานการณ์ในภาคการผลิตเกิดความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจน หรือที่เรียกว่า two track economy คือรายใหญ่พยายามประคองตัว รายเล็กเริ่มไม่ไหว ในขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งของการค้าโลก คือการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน และการควบคุมการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์และสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังจีน ก็ได้ส่งผลให้ยอดคำสั่งซื้อจากตลาดเอเชียลดลงอย่างต่อเนื่อง ญี่ปุ่นกำลังถูกบีบให้ต้องเลือกข้างอย่างชัดเจน ในสงครามเทคโนโลยีระหว่างวอชิงตันกับปักกิ่ง และการเลือกข้างนี้มีราคาที่ต้องจ่ายในแง่ของยอดส่งออก แต่ภายใต้แรงกดดันทางการค้าโลกนี้ นโยบายทาคาอิชิโนมิกส์ได้ให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์การสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญของญี่ปุ่น เพื่อทวงคืนความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี นั่นคือโครงการราปิดัส ราปิดัสคือความพยายามที่จะฟื้นฟูอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของญี่ปุ่น โดยมุ่งเน้นการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ระดับ สอง นาโนเมตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด และกำลังเป็นที่ต้องการสูงมาก รัฐบาลได้ทุ่มเงินสนับสนุนมหาศาลแก่โครงการนี้ โดยหวังว่าการผลิตชิปขั้นสูงในประเทศ จะช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาไต้หวันและเกาหลีใต้ และทำให้ญี่ปุ่นกลับมาเป็นผู้เล่นหลักในห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีโลกอีกครั้ง การลงทุนภาคธุรกิจ Corporate Investment ที่ยังขยายตัวได้ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ในไตรมาส สาม แม้ว่าเศรษฐกิจโดยรวมจะหดตัว ส่วนหนึ่งก็ได้รับแรงหนุนจากโครงการเหล่านี้ หาก Rapidus ประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้ มันจะเป็นการกระตุ้นการลงทุนภาคธุรกิจครั้งใหญ่ และเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของ GDP ในระยะถัดไปอย่างแน่นอน นี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และอนาคตของประเทศที่ต้องใช้เงินกู้จำนวนมหาศาลของรัฐบาลทาคาอิชิ แต่เราต้องกลับมามองที่ปัญหาพื้นฐานที่สุดของญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะไม่ว่ารัฐบาลจะใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจมากแค่ไหน หรือจะทุ่มเงินให้โครงการชิปที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่คือ การขาดแคลนแรงงานและสังคมสูงวัย ที่กำลังเป็นข้อจำกัดการเติบโตอย่างหนัก รายงานวิจัยนี้ได้เจาะลึกถึงความจำเป็นในการปฏิรูปโครงสร้างประชากรและแรงงาน ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ที่ ห้า ที่สำคัญยิ่ง ปัจจุบัน ญี่ปุ่นมีอัตราการเกิดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อายุยืนยาวขึ้นทำให้สัดส่วนประชากรวัยทำงานลดลงอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ผลกระทบกำลังปรากฏชัดในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคบริการและภาคการผลิต ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการแม้ว่าจะยังขยายตัวได้ดี โดยเฉพาะจากแรงหนุนจากการท่องเที่ยวขาเข้าที่แข็งแกร่ง แต่ก็เผชิญกับข้อจำกัดด้านบุคลากรอย่างหนัก โรงแรม ร้านอาหาร และธุรกิจขนส่ง ต่างประสบปัญหาในการจ้างงาน ทำให้อัตราค่าจ้างในภาคบริการต้องปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับมือกับวิกฤตนี้ รัฐบาลทาคาอิชิได้เริ่มเปลี่ยนแปลงนโยบายรับผู้อพยพอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมที่ญี่ปุ่นมีความเข้มงวดในการรับแรงงานต่างชาติ Skill Workers มาโดยตลอด ตอนนี้ได้มีการผ่อนปรนเงื่อนไขมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน มีการขยายประเภทของวีซ่าทำงานเฉพาะทาง และเปิดโอกาสให้แรงงานต่างชาติ สามารถนำครอบครัวเข้ามาอยู่ได้ง่ายขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อดึงดูดแรงงานทักษะสูง โดยเฉพาะในภาคเทคโนโลยีและสุขภาพ ให้เข้ามาเติมเต็มช่องว่างแรงงานในประเทศ นอกจากนี้ยังมีการปฏิรูประบบบำนาญครั้งใหญ่ นั่นคือการผลักดันระบบ ไอ ดี อี ซี อี หรือ Individual Type Defined Contribution Pension Plan เพื่อรองรับสังคมสูงวัย การปฏิรูประบบบำนาญนี้เป็นความพยายามที่จะให้ประชาชนรับผิดชอบต่อการออมเพื่อวัยเกษียณมากขึ้น และลดภาระของรัฐบาลในระยะยาว เนื่องจากระบบบำนาญแบบเดิมกำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากจำนวนผู้เกษียณอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่ความท้าทายคือการปฏิรูปนี้ต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะเห็นผล และในระยะสั้นอาจสร้างแรงกดดันต่อกำลังซื้อของผู้บริโภควัยกลางคนได้ สรุปสำหรับ Part สอง ครับ ญี่ปุ่นกำลังยืนอยู่บนจุดตัดที่ต้องตัดสินใจสำคัญ นโยบายทาคาอิชิโนมิกส์คือความพยายามที่จะใช้การคลังเชิงรุกเข้าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจระยะสั้น และวางรากฐานความมั่นคงในระยะยาว แต่การเดินหน้าด้วยเงินกู้มหาศาลนี้ กลับสร้างความขัดแย้งกับ บี โอ เจ และความกังวลต่อการเข้าสู่ภาวะถดถอยซ้ำสอง เศรษฐกิจญี่ปุ่นในตอนนี้จึงถูกนิยามด้วยคำว่า stagflationary pressure คือการหดตัวทางเศรษฐกิจที่มาพร้อมกับเงินเฟ้อที่ฝังรากลึกใน Part สาม ซึ่งเป็นบทสรุปสุดท้าย เราจะมาวิเคราะห์กันว่า ญี่ปุ่นจะรับมือกับความเสี่ยงภาวะถดถอยในไตรมาส สี่ อย่างไร และการเดิมพันครั้งสำคัญในราปิดัส และการปฏิรูปโครงสร้างประชากร จะช่วยให้ญี่ปุ่นหลุดพ้นจากวงจรซบเซาที่กินเวลายาวนานได้หรือไม่ และอะไรคือสัญญาณที่เราต้องจับตาดูต่อไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Another Session เซสชั่น เล่าเรื่อง ใน Part สาม ซึ่งเป็นบทสรุปสุดท้ายของเรา เราได้เห็นแล้วว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับพายุ สาม ลูกพร้อมกัน ทั้ง GDP ที่หดตัวในไตรมาส สาม วิกฤตเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ที่กัดกินกำลังซื้อ และแรงกดดันจากสงครามการค้า แต่คำถามสำคัญคือ ญี่ปุ่นจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร ใน part นี้เราจะเจาะลึกไปที่ความหวังใหม่ภายใต้ทาคาอิชิโนมิกส์และการเดิมพันครั้งสำคัญที่ญี่ปุ่นใช้เพื่อหลุดพ้นจากภาวะซบเซาที่กินเวลายาวนาน หลังจากการก้าวขึ้นสู่อำนาจของนายกรัฐมนตรีซานาเอะ ทาคาอิชิ ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ญี่ปุ่นก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคของทาคาอิชิโนมิกส์อย่างเป็นทางการ หากอดีตเรามีอาเบโนมิกส์ที่เน้นการผ่อนคลายทางการเงิน นโยบายของทาคาอิชิเน้นไปที่การใช้จ่ายภาครัฐแบบขยายตัวขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า Big Spending เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หัวใจของ Takaichinomics คือการเบิกจ่ายงบประมาณอย่างรวดเร็ว เพื่อลงทุนในโครงการสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หรือ Economic Security ซึ่งรวมถึงการลงทุนด้านเทคโนโลยีขั้นสูงและห่วงโซ่อุปทาน แต่การเบิกจ่ายงบประมาณที่เร่งรีบนี้กำลังสร้างความตึงเครียดครั้งใหญ่ในตลาดการเงิน ความกดดันที่ชัดที่สุดคือ ตลาดพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่น หรือ เจ จี บี อัตราผลตอบแทนพันธบัตรพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนความกังวลของนักลงทุนต่อวินัยทางการคลังของญี่ปุ่น นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ตลาดกำลังมองว่ารัฐบาลทาคาอิชิ อาจกำลังก่อหนี้เพิ่มขึ้นในระดับที่สูงเกินไป ในขณะที่เศรษฐกิจไม่ได้เติบโตตามทัน นี่คือจุดปะทะที่รุนแรงที่สุดในนโยบายมหภาคของญี่ปุ่นในปัจจุบัน นั่นคือความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลกับธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ บี โอ เจ รัฐบาลทาคาอิชิต้องการให้ บี โอ เจ คงอัตราดอกเบี้ยต่ำต่อไป เพื่อให้สามารถกู้เงินมาใช้จ่ายตามนโยบายได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำ แต่ในทางกลับกัน บี โอ เจ กำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล จากเงินเฟ้อที่ฝังรากลึกในระดับ สามเปอร์เซ็นต์ และค่าเงินเยนที่อ่อนค่าอย่างมากจนไปถึงระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เยนต่อดอลลาร์ การอ่อนค่าของเงินเยนนี้ส่งผลให้ต้นทุนการนำเข้าพุ่งสูงขึ้น ทำให้เงินเฟ้อยิ่งยืดเยื้อ ผู้ว่าการ บี โอ เจ นายคาซุโอ อุเอดะ อาจต้องตัดสินใจที่ยากลำบาก หาก บี โอ เจ ไม่ยอมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นการอ่อนค่าของเงินเยน ก็จะเท่ากับการยอมรับภาวะเงินเฟ้อชะงักงันไปโดยปริยาย แต่ถ้า บี โอ เจ ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยเพื่อพยุงค่าเงิน ก็จะเท่ากับการดึงพรมออกจากใต้เท้าของรัฐบาลทาคาอิชิ และอาจส่งผลให้เศรษฐกิจที่กำลังเปราะบางอยู่แล้ว เข้าสู่ภาวะถดถอยที่รุนแรงขึ้นทันที เรียกได้ว่าการตัดสินใจของ บี โอ เจ ในไตรมาสที่ สี่ นี้ คือไพ่ใบสำคัญที่จะชี้ชะตาเศรษฐกิจญี่ปุ่นในต้นปี สองพันยี่สิบหก เลยครับ นอกจากความท้าทายภายในแล้ว ญี่ปุ่นยังถูกบีบอย่างหนักจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์โลก รายงานวิจัยชี้ว่า ภาคการส่งออกของญี่ปุ่น หดตัวลงถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสที่ สาม ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากสงครามการค้าและนโยบายกีดกันทางเทคโนโลยี อย่างแรกคือการปรับโครงสร้างการค้ากับสหรัฐ ภายใต้ข้อตกลงใหม่ที่เริ่มมีผลในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า สินค้าญี่ปุ่นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะยานยนต์และเครื่องจักรกล ถูกเรียกเก็บภาษีพื้นฐาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันที ผลกระทบนี้รุนแรงมาก โดยเฉพาะกับผู้ผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่ที่ต้องยอมลดราคาขายส่ง เพื่อชดเชยกำแพงภาษี ทำให้กำไรลดลงอย่างหนัก ส่วนผู้ผลิตชิ้นส่วน เอส เอ็ม อี ก็ต้องรับภาระต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่า ทำให้กำลังการผลิตลดลงอย่างต่อเนื่อง อย่างที่สองคือแรงกดดันจากจีน การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนผนวกกับการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังจีน ภายใต้แรงกดดันจากสหรัฐ ก็ได้ส่งผลให้ยอดคำสั่งซื้อจากตลาดเอเชียลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ญี่ปุ่นกำลังถูกบีบให้ต้องเลือกข้างอย่างชัดเจน ในสงครามเทคโนโลยีระหว่างวอชิงตันกับปักกิ่ง และการเลือกข้างนี้มีราคาที่ต้องจ่ายในแง่ของยอดส่งออก แต่ภายใต้แรงกดดันทางการค้าโลกนี้ นโยบายทาคาอิชิโนมิกส์ได้ให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์การสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญของญี่ปุ่น เพื่อทวงคืนความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี นั่นคือโครงการราปิดัส ราปิดัสคือความพยายามที่จะฟื้นฟูอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของญี่ปุ่น โดยมุ่งเน้นการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ระดับ สอง นาโนเมตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด และกำลังเป็นที่ต้องการสูงมาก รัฐบาลได้ทุ่มเงินสนับสนุนมหาศาลแก่โครงการนี้ โดยหวังว่าการผลิตชิปขั้นสูงในประเทศ จะช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาไต้หวันและเกาหลีใต้ และทำให้ญี่ปุ่น
นั่นคือการเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างเป็นทางการในไตรมาสที่ สี่ หรือต้นปี สองพันยี่สิบหก หากมาตรการใช้จ่ายของรัฐบาลทาคาอิจิ ไม่สามารถส่งผลกระตุ้นอุปสงค์ในประเทศได้ทันท่วงที ขณะที่การส่งออกยังคงหดตัวต่อเนื่อง วิกฤตที่ฝังรากลึกที่สุดคือภาวะเงินเฟ้อที่ยืดเยื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตราคาข้าว ที่เป็นเหมือนภาษีถดถอย ซึ่งกัดกินกำลังซื้อของผู้มีรายได้น้อยอย่างรุนแรงทำให้การบริโภคภาคเอกชนแทบไม่ขยายตัวเลย สำหรับผู้ที่ติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจญี่ปุ่นมี สาม สัญญาณสำคัญที่เราต้องจับตาดูต่อไป หนึ่ง คือการตัดสินใจของธนาคารกลางญี่ปุ่น ว่าจะยอมขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินเยน แม้จะต้องเสี่ยงกับการทำให้เศรษฐกิจซบเซาลงหรือไม่ สอง คือประสิทธิภาพของ Takaichinomics โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้จ่ายภาครัฐ จะสามารถสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่แท้จริงได้หรือไม่ ก่อนที่ความกังวลเรื่องหนี้สาธารณะ จะบีบคั้นตลาดพันธบัตรจนเกินควบคุม และ สาม คือความคืบหน้าของโครงการราพิดัส และผลกระทบของกำแพงภาษีสหรัฐ ต่อภาคการผลิตในไตรมาส สี่ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อยอดส่งออกของญี่ปุ่น โดยสรุปแล้วญี่ปุ่นณปลายปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้อยู่ในภาวะเศรษฐกิจซบเซาตามปกติ แต่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่ซับซ้อนหลายมิติ การตัดสินใจเชิงนโยบายของรัฐบาลทาคาอิจิและ บี โอ เจ ในช่วง หก เดือนข้างหน้านี้ จะเป็นตัวกำหนดว่าญี่ปุ่นจะสามารถหลุดพ้นจากวงจรซบเซาที่กินเวลายาวนานได้หรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ